สวัสดีค่ะ บ่ได้พบพ้อกันโดนเนาะพี่น้อง อินทผลัมก็ยังอยู่ต้นเดียวนี่ล่ะจ้ะ สุกหมดแล้วพี่น้อง แต่บ่ทันได้ทั่วถึงปานใดเนาะ มื้อนี้มีลูกค้าเขามาจองเด้อจ้ะ มีลูกค้าเขามาจองต้นนี้เนาะ ต้นเดียวเหมาหมดเลยว่าซั่น แต่ว่าคันว่าเหมาหมดก็บ่แม่นเพราะว่าอีฉันตัดขายไปแล้วจันหนึ่งค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นเข้ามาซื้อในสวนค่ะ เนี่ย เพิ่นเข้ามาซื้อในสวนพี่น้อง อันนี้กะ ลูกค้า เนี่ยค่ะ ตัดขายก่อนหน้าเพิ่น เพิ่นว่า น่าเสียดายเนาะมาบ่ทันเพิ่นว่าค่ะพี่น้อง ตัวนี้รสชาติหวานกรอบค่ะพี่น้อง บ่มีหน่วยแตกค่ะ ไม่มีลูกไหนแตกเลยนะคะ สวยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง อืม ตัวนี้ขายไปแล้ว อันหน่วยใดมัน ตอนตัดมันเขียวติดอยู่กะบ่ตัดให้เพิ่นค่ะพี่น้องเนาะ ย้านเพิ่นบ่แซ่บซั้นตั่ว ค่ะ ใหญ่ๆอยู่เด้ อย่าว่าเลาบ่ใหญ่เด้อ กะคือคือบ้านคือเมืองเพิ่นล่ะจ้า คือบ้านคือเมืองเพิ่นล่ะเนาะ บ่ย่างดอกกล้องมันสะเทือน มีแดดจักหน่อยค่ะพี่น้อง มากับลูกค้าล่ะค่ะ เพิ่นบ่เข้ากล้องเนาะ เพิ่นสงวนลิขสิทธิ์ค่ะพี่น้องเนาะ ก็ต้องให้เกียรติเพิ่น บ่บ่พะนะ บ่อยากดังว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ อ่ะ สั้นๆแค่นี้ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆ ผู้ที่เพิ่นเข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์นำแหน่จ้าเนาะ คิดฮอดคิดถึงอยู่คือกันล่ะจ้า ต้นสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้องต้นนี้ เหมาไปแล้วค่ะ เหมาไปแล้ว แล้วก็เหลือตั้งแต่ล็อกสอง ล็อกสองมีอยู่เด้อจ้า เดี๋ยวสิมาถ่ายทำให้เบิ่งดอกจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ